สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Maya Entertain นะคะ
Entertain
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหรดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
และคุณหลานค่ะเล็กซี่
อุ๊ย
mayahotnews นั่นเอง ขออนุญาตเป็นคุณหลาน
ทำ ทำไมเป็นคุณหลานล่ะคะ ฉันไม่ใช่คุณยายวรนาถนะคะ
วันนี้จัดราย เหมือนค่ะ
โอ๊ย
คล้ายนะฮะถ้าคุณยายวรนาถมาทำใหม่เนี่ยรับรองค่ะ บทนี้ต้องเหมาะกับคุณแน่นอน นั่นก็คือ
ค่ะ นะคะ
คนใช้คุณยายวรนาถอีกทีหนึ่ง อันนี้จะเหมาะ
<laughs>
คือต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นแม่จุ๊บแจงนะฮะตั้งแต่อยู่ในวงการมาประมาณเจ็ดสิบปีที่
ทำไมอ่ะ จ้ะอ่ะ สามสิบกว่าสี่สามสิบสี่ปีไม่ทราบเจ็ดสิบมากไป
จริงเหรอแม่ วิวัฒนาการของวงการเปลี่ยนไปไหมคะ
เปลี่ยนมากค่ะตอนนี้ออนไลน์มาแรงนะคะ
นั่นไง โอ้โห
แต่เรื่องสุขภาพนะคะ น้องเล็กซี่ค่ะก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ค่ะ
วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะกับ ดี บี ไนน์ ค่ะ สมุนไพรเก้าชนิดค่ะ รับประทานวันละสองเม็ดเท่านั้นค่ะ วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีสองกระปุกแถมคอลลาเจนอีกห้าซองคุณจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อสองกระปุกแถมฟรีสี่กระปุกแถมคอลลาเจนอีกสิบซองงาดำอีกสิบซองคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น
อืม
แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่แทนได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ซื้อสี่กระปุกแถมฟรีแปดกระปุกแถมคอลลาเจนอีกยี่สิบซอง งาดำอีกยี่สิบซองคุณจ่ายเพียงสามพันห้าร้อย
โอ้
บาทเท่านั้นนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมรีบโทรสั่งซื้อเลยเบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้ว
อืม
ศูนย์ สองหก
ค่ะ
หก หก เก้า สี่ ห้า หก ย้ำนะ ศูนย์ สอง หก หก หกเก้า
ค่ะ
สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านหน้าจอได้ด้วย
ใช่ค่ะ
แอดไลน์แอดสั่งซื้อได้เช่นกันที่แอดมายาไลฟ์สะดวกช่องทางไหนสั่งซื้อได้ช่องทางนั้น้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เย
ถ้าคุณผู้ชมยังไม่ซื้อเราจะพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ เอาข่าวคราวเล็กซี่มาทั้งทีนะคะข่าวคราวในวงการบันเทิงเรียกได้ว่าจัดแน่นอัดเต็มแน่ๆวันนี้
นะคะ อื ม มา
MAYA ENTERTAIN ของเรา
ขอพูดถึงคนแรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนางเอกคนนี้เนี่ยความรักสุขงอมมากๆน้องชิงชิง
ใครคะ ใครคะ คิดว่าจุ๊บแจง
จุ๊บแจงก็สุขงอมแล้ว
ทำไมเงียบทำไมเงียบอ่ะ
จุ๊บแจงสุขงอมแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาจะแต่งงานแล้วนะ
ไม่ เธอ เธอมีอึ้งนิดนึง
ไม่อึ้งจะบอกตอนแรกเนี่ยจะบอกวันด้วยจะระบุวันแต่งของคุณด้วยอย่าพึ่งใช่ไหม
เธอมี <laughs> เอออย่าเพิ่งระบุ อย่าเพิ่งระบุเดี๋ยวเพื่อนเลื่อนเดี๋ยวผู้ชายไม่พร้อมโอ๊ย
เบื่อ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลายเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งระวังนะฮะแต่อันนี้ไม่ยังไม่ขึ้นหน้าหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เป็นข่าวดังมากๆเลยหลังจากที่น้องชิงชิงเนี่ยนะฮะก็เปิดตัวหวานใจของเขาเป็นเชฟหนุ่มหน้าหล่อมากนะฮะเป็นเชฟดังในรายการเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดทีมข่าวของเราเนี่ยมีโอกาสไปเจอน้องซึ่งเป็นการเปิดตัวละครเรื่องใหม่ลูกผู้ชายหัวใจเพชรเรื่องนี้ประกบกับพระเอกน้องใหม่ของช่องเจ็ด
เออใช่ ใช่ อืม โอ้ยอ๋อ อืม ค่ะ อื ม อ๋อ
เอส ดี เลยนั่นคือน้องแทนแทนตะวัน
นี
คน่นี้หล่อมากและมาประกบกับน้องชิงชิงค่ะคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึงน้องชิงชิงเขาแง้มเรื่องหัวใจด้วยหัวใจจะสีชมพูหรือจะเป็นสีอะไรไปฟังจากปากน้องชิงชิงกันค่ะ
ใช่น้องแทน โอ้ยแรก ๆ น้องก็เกรงแหละ แรก ๆ ก็แบบน้องก็ไม่กล้าคุยกับเรา น้องไม่กล้ามองหน้าเลยมองหน้าแล้วก็หลบตามองหน้าแล้วก็หลบตาอะไรเงี้ยแล้วบอกแบบแทนพี่ไม่กัด แทนพี่คุยได้ เออไปไปมาๆก็ก็เหมือนแบบน้องเขาก็โอเคค่ะ เราเป็นรุ่นพี่ของหลาย ๆ คนในเรื่องอยู่นะ คือถ้าวันไหนที่วันไหนที่พี่เต๋าไม่มา เราก็จะแก่สุดในนั้น <laughs> จากที่แบบเราแทนตัวเองว่าแบบน้อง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 หนูอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมาต้องแบบพี่ไม่หนูทำตัวเด็กกว่าทุกคน ไม่เราทำตัวเข้ากับน้องเลย อายุเท่ากัน ตอนแรกแบบแทนแทนอายุเท่าไหร่นะสิบแปดสิบเก้าอย่างเงี้ยหนูแบบฮะหรอยังเลขหนึ่งอยู่เลยเหรอ โอเค พี่จะเลขสามแล้ว แต่ก็แบบไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกัน ไม่กล้ายิ้มเยอะเลยอะอยู่กับน้องอะ
ความรักและกันเป็นไงบ้างช่วงนี้อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แต่ว่าน้ำหนักน้ำหนักยังไม่ขึ้น
เอออุ๊ยเก่งนะ
แต่คอเลสเตอรอลขึ้นแล้ว
ไปทางนั้นแทน
ล่าสุดคือไขมันจะอุดตันแล้ว อาหารอร่อยทุกวันเลยค่ะ อาหารอร่อย ก็แบบบางทีเหนื่อยๆแล้วเราแบบได้กินอะไรอร่อยๆมันก็แบบหายเหนื่อยเนาะก็ก็ดีค่ะ ก็แบบก็ไปเรื่อยๆแต่ว่าทุกคู่มันต้องมีการแบบปรับจูนกันหมดแหละ ก็แบบค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไป ก็ก็อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งเรื่องอาหารอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คือเขาก็จะให้เวลาเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ใช่ ก็คือเหมือน standby รอตลอดค่ะ คือเราอยู่กองอะไรเงี้ย คือถ้าทักหาเขาอ่ะ เขาก็จะไม่เกินห้านาทีเขาจะตอบแล้ว หรือแบบถ้าสมมติว่าเขาจะทำอะไรสมมติมีงานมีอีเวนต์อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเราก่อนว่าแบบมีช่วงเวลานี้ถึงช่วงเวลานี้นะอะไรเงี้ย แต่ถ้าแบบเออถ้าหนูว่างก็โทรมาอะไรเงี้ยโทรมาได้ตลอด เราว่างเราพักกองเบรกกองก็ก็มีแบบโทรไปหาบ้างอะไรเงี้ยค่ะ หรือแบบบางทีไม่ได้ไม่ได้เจอกันนานๆอะไรเงี้ยก็ก็มีขับรถมาหาที่กองบ้าง ส่งอาหาร
โอ้ย
เห็นไหม Lucky in Love Lucky in Game เนี่ย
โอ้ บอกว่ามีแฟนเป็นเชฟเนี่ยน้องต้องอ้วนแน่เลยเพราะว่าเชฟว่าต้องทำอาหารอร่อยๆให้รับทานตลอด
เล็กซี่ดูเขาไลฟ์กันบ่อยๆ
อ่ะ จริงเหรอ
เขามีการทำคลิปใน YouTube นะ และสิ่งที่สำคัญคือเขาจะตีกันตลอด
เออ จริงปะ
เขาทะเลาะกันตลอดอีกคนหนึ่งทำอาหารเป็นนะเชฟอีกคนหนึ่งทำไม่เป็นเลย
โอ้ยดีดี อ่ะ
น้องชิงชิงบอกว่าทำอาหารไม่เป็นอ่ะ
นั่นแหละเขาก็แบบว่าจะแบบว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันน่ารักออกนะคะ
มันคือความสนุก อื ม
อ่ะมาทางช่องช่องสามนะคะ
ค่ะ
เอ่อพระรามสี่นะคะละครเขาเพิ่งบวงสรวงไปนะคะกรงดอกสร้อยค่ะของพี่เมย์นะคะบันทิตานะคะแฟนของคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะนะคะอ่ะเขาบอกว่าได้พระเอกนะคะน้องภณณวัสน์นะคะมาประกบคู่กับน้องยาดาค่ะเขาบอกว่าน้องยาดาเนี่ยเป็นนางเอกที่เก่ง
โอ้โห ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็เล่นแสดงละคร inner ดีรวมถึงทำการบ้านหนักมาก
อืม
เขาบอกว่าละครเรื่องนี้ดราม่าเลิฟซีนหนักมาก
อื
ได้กับผู้กำกับนะคะ
ม
คุณอดุลบุญบุตร และที่สำคัญนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเคยรู้ว่าพี่เมย์เนี่ยชอบทำละครแนวแซ่บๆอยากเล่นมานานแล้ว
ค่ะ
พอพี่เมย์ติดต่อก็เลยรับเล่นเขาบอกว่าตอนแรก ๆ ก็เกรงค่ะ
อืม
เก่งมากนะคะในการที่บอกว่าจะเล่นดีไหมแต่พี่เมย์ก็มีทางออกให้เสมอนะคะเขาบอกว่าเลิฟซีนจะยากจะง่ายยังไงนะคะแล้วเขาได้นิยามคำว่าพระเอกคลั่งรัก
ค่ะ ค่ะ โห
เดี๋ยวไปฟังน้องพลกันเลยดีกว่านะคะ
กรงดอกสร้อยก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ทุกคนจะได้เห็นในมุมที่แบบว่าบางทีไม่เคยเห็นได้เห็นในได้เห็นในละครเรื่องนี้แน่นอนด้วยครับแล้วก็ความเป็นพี่เมย์คือว่าโหเชื่อเชื่อใจได้อยู่แล้วแล้วก็ละครออกมาดีแน่นอนรู้อยู่แล้วคือผมดูละครพี่เมย์อยู่ก็คือแต่ละฉากแต่ละซีนทุกๆอย่างคือละเอียดแล้วก็มีความแบบ ความแซ่บในตัวคือต้องใช้คำว่าแซ่บจริงสำหรับพี่เมย์อ่ะคืออาจจะอาจจะฟังคนอื่นพูดว่าเฮ้ยแซ่บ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 ยังไงแต่คือต้องไปดูจริงๆว่าความแซ่บของพี่เมย์เนี่ยที่เป็นผู้จัดแล้วก็ มาคุมการผลิตละครนี้จะเป็นยังไง
แสดงว่าอยากเล่นแนวแซ่บมานานแล้ว
ก็ด้วยครับผม <laughs> เพราะว่าละครคือก่อนหน้านี้ก็จะมีละครที่แบบอาจจะแบบแซ่บแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบพีคมากแต่นี่คือมีทั้งแซ่บมีทั้งดราม่าคือเข้มข้นมากๆอย่างเช่นความดราม่าก็อาจจะได้เห็นในมุมแบบใหม่ๆด้วยแล้วก็ ที่สำคัญคือ <laughs> ฉากเลิฟซีนฉากเลิฟซีนที่ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องพอสมควรสำหรับละครเรื่องนี้ครับผมแต่ก็เป็นอะไรที่เขียนมาสมเหตุสมผลแล้วก็เป็นเป็นมีความเป็นมนุษย์จริงๆที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ <laughs> ต้องบอกว่าเรื่องนี้เรื่องแรกเลยครับผมที่ขนาดนี้ครับตั้งแต่อ่านบทแล้วเราก็เห็นแล้วโอ้โหขนาดนี้เลยเหรออยากอ่านเรื่อยๆนะเพราะว่าบทจะค่อยๆทยอยมาใช่ไหมแล้วพอเราได้อ่านไปเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยพี่เมย์ก็บอกว่าเล่นไปเลยตามตาม feel ของตัวละครคือไม่ต้องสนใจอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาหาหาทางให้แบบทำให้ออกมามันมันมันดีได้อะไรไม่ได้เกรงอะไรเลยเพราะพี่เมย์แบบช่วยคือไปกองตลอดเจอพี่เมย์ตลอดครับใช่ใช่ใช่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดก็คืออะไรที่ไม่ได้อะไรที่ไม่ได้ก็คือเราสามารถที่จะแชร์ได้เลยว่าแบบพี่เมย์ครับผมอยากได้แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเส้นเรื่องเอ่อเส้นความรักของของตัวภาคกับสร้อยอินทนิลก็คือเหมือนเป็นรักแรกพบนะครับแล้วก็เขาก็จะรักแบบเนี้ยคอยคือไม่ใช่รักแบบรักที่จะหวังครอบครองอย่างเดียวก็คือรักที่จะคอย support คอยช่วยเหลือไปเรื่อยๆก็คือรักมาตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องเลยใช่แต่ซับมันคนละแบบแล้วเวลาเจอกันก็คือ ต่างคนต่าง support มันก็ต้องมีประกายไฟขึ้นมาเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องมีการปะทะกัน เพื่อที่จะเฮ้ยคนนี้จะ support เรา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 ต้อง support สิอะไรเงี้ยอืมใช่แข่งขันกัน support ครับผมทำให้นางเอกของเรานี่สวยมากเลยครับผม ใช่ คือเราก็ติดตามผลงานก่อนหน้านี้ของญดามาเราก็ดูว่าหุ้ยน้องเล่นเก่งมากอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำการบ้านเพื่อที่จะแบบมามาประชันกับน้องอะไรเงี้ยพอเข้าฉากจริงคือน้องแบบโหเก่งจริงๆแล้วก็รับส่งอารมณ์กันดีทำให้แบบว่าแต่ละซีนที่ออกไปก็คืออย่างซีนดราม่าซีนอะไรเงี้ยคือมันสนุกในการเล่นแล้วก็ทำให้แบบออกมาดีตอนแรกอะยังแต่พอไปสักพักหนึ่งเริ่มแบบอยู่ในกองเริ่มแบบคุ้นเคยกันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มแบบสบายแล้วเริ่มแบบรู้สึกว่าพฤติกรรมก็คือแบบ ละลายไปเรียบร้อยแล้วอะไรมากองตอนเช้าคือออกมาแบบอืมแล้วก็นอนหลับตลอดแต่เวลาเข้าฉากคือหูตาสว่างเลย
ลดที่สุดนะคะ
โอ้โหนี่ไง
อยากดูอะเขาบอกว่ามีฉากเลิฟซีนที่เร่าร้อนด้วย
ใกล้ on air แล้วคุณผู้ชมค่ะติด้ตามได้เลยนะ
โอ
ทางช่อง สาม เอส ดี ค่ะถ้าเป็นแม่จุ๊บแจงล่ะในละครเรื่องกรงดอกสร้อยจะรับบทเป็นใครดี
ถูกต้องค่ะ อุ๊ย
ระหว่างเป็นกรงเป็นดอกหรือว่าเป็นสร้อยคะ
เป็นดอกสิคะ
เหมาะเหมาะ
<laughs> ไม่ต้องคิดเยอะลูก
เหมาะมาก
ไม่ต้องคิดมากใช่ค่ะ
เหมาะมาก อาฝากติดตามด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะละครเรื่องนี้ไม่ธรรมดาถูกจับตามองจากแฟนละครเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เขาบอกว่าถึงพริกถึงขิงอย่างแน่นอน
ใช่